สวัสดีครับวันนี้มีคนถามมาว่าถ้าเราจะอัดภาพหน้าจอโดยไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเนี่ยนะครับก็คือ iPhone iOS เนี่ยสามารถทำได้วิธีการทำคือยังไงอันนี้เครื่องที่ผมจะทำเนี่ยคือผมปิดมันไว้นะฮะเราก็ปัดหน้าจอจากล่างขึ้นบนอย่างนี้นะครับเอานิ้วล่างขึ้นล่างขึ้นบนอย่างนี้บางรุ่นก็อาจจะบนลงล่างนะครับแต่ของผมเนี่ยล่างขึ้นบนนะครับถ้าสมมุติเรามีระบบอัดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเข้าไปที่ศูนย์ควบคุมกำหนดแถบควบคุมเองนะครับนี่ครับระบบอัดหน้าจออยู่ตรงนี้นะกดบวกครับการอัดภาพหน้าจอมาแล้วนะครับเราไปดูใหม่เท่านี้ฮะนะครับมาแล้วเวลาเราจะอัดภาพหน้าจอนะครับก็คือเราสามารถกดค้างไว้ก่อนได้แล้วก็ถ้าเราต้องการบันทึกเสียงไมโครโฟนด้วยก็เปิดไว้แต่ถ้าเราเอาแค่ภาพหน้าจออย่างเดียวก็ปิดเสียงไมโครโฟนไว้เวลาเราพูดจะได้ไม่เข้าไปนะ